สุกี้นะครับอินเตอร์สุกี้
อินเตอร์สุกี้อยากจะให้ใครเอ่ย
อร่อยหลากหลายสไตล์อินเตอร์ใช้ใครครับใช้ใครครับ จะไว้เองก็ได้ใช่คุณนำคุณหนูหรือว่าผม
อ่ะ พี่หนูมาอยู่ใกล้ๆแล้วพี่หนูเอาไปเลยแล้วกัน
อ้าวพี่หนู
เอาไปเลยเอาไปเอาสุกี้ไปได้เลย
อ้าวอินเตอร์สุกี้พี่หนูรับไป เฟรชลูกอมกลิ่นบาเลมินให้ใครเอ่ย อ้าวฟังเชียร์
อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเอาเองก็ได้
อ้าวให้ตัว
เฟส
หาพวกไว้ก่อนหาพวกไว้ก่อน
เองให้ตัวเอง
เอาไว้เองนะครับ
คุณจ๊อบรับไว้เอง
คุณถือไว้เลยนะครับถือไว้แน่นๆ
กอดไว้แน่นๆ อ้าวมาถึงคินเซ่คินเซ่
กินเส้นครับทูที
น้ำมันเครื่องคินเซ่ทูที
ของคุณหม่ำนะครับ
เอาพี่หม่ำไปเลยฮะ
คุณมานะน้ำมันเครื่องไปน้ำมันเครื่องคิน
รับเอาไว้โชคดีนะเพื่อน
ใครเพื่อนคุณ
เซ่
บูรว่านาฬิกาบูรว่านะครับก็ต้องเป็นของผม
ก็ต้องเป็นของพี่ไทยเขา อ้าวเราเปิดของใครก่อนดี
เอาละครับนี้เราจะมาดู
อ้าวเปิดเพรสก่อนเปิดเพรสก่อนสิคะอ้าวมาเนี่ยมาลุ้นกัน
เอาละ เดี๋ยวไว้นะครับ <coughs> เราจะมาดูนะครับว่าคุณจ๊อบนี่จะได้โดนวางระเบิดกี่ลูก กี่ลูกดีครับ
10เลยแหมไม่ให้กำลังใจเลย
เอา 10 นะครับ เอานะครับ
ยัง
โอ้
สอง
สองทีละสองนะฮะ
ตายแล้วเห็นว่าหน้าตาหล่อหรือเปล่าให้2 ลูกเองอะเอามายืนเดียวแล้ว
คุณจ๊อบได้ไปสองนะฮะได้ไปสอง
รับไป2
ต่อไปใครครับใครครับ เปิดครับ
อ้าวบูรว่าของเธอแหละ
ของผมโอ้โหเอา
ตัวเองอะไรเอาสักหน่อยดูที่ประเดิมหน่อยที่จะได้อาจจะเป็นไข่ปลาดุกก็ได้ ไม่ต้องมาล้นหรอก
แลกกับผมไหม
เอาแฟนคุณมาแลกสิผมถึงจะยอม
เดี๋ยว มันตกลงเขามีแฟนเหรอ
อ้าวเลิกกันแล้วดีป่ะไม่มีนี่หว่า
เอาเลยครับ
เดี๋ยวไอ้
อย่าออกมานะอย่าออก แค่หนึ่ง
หมดแล้วเหรอ โอ้โห ไหน
สามลูกครับของผมสามลูก
3 ลูก เหลืออีกตั้ง นะ
เอาละ
มัมกินสุกี้ไหม
นี่เดี๋ยวก่อนกินสุกี้แล้วหัวเป็นอย่างงี้ป่ะเนี่ย
กินเซ่ กินเซ่กินเซ่นะ
เอาน้ำมันเครื่องกินเซ่ก่อน
กินเซ่มาคุณ
อะไรโอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวให้เขามีการลงกันแลกกันก่อนนี่
คุณจะแลกไหมคุณจะแลกไหมแลกกันไหม
อะไรนะ
แลกกับสุกี้ไหม
ไม่เอาถ้าแลกกับมรกตละเอา
เอาละครับ ไม่รู้ว่าน้องเด็กหญิงคนนั้นจะได้หรือเปล่านะครับ
สอง
คนดวงดีใครขี้กันรวย
โอ๊ย
ตอนคุณนำ10นะครับวาง
กี่อัน เท่าไหร่เนี่ย
10 10
10 เหรอ
10 ลูก
มาเพื่อนเลิฟเด็กของเตยเขาบอกว่า
เล่นแหละ
ออกมาสิอยากได้เยอะ
เอาออกมาเลย
ๆออกมาสิทำไมไม่ออกมา
โอ้ พี่หนูก็เจอแค่สองเท่านั้นเด็
อะไรนะพี่
พี่หนูอ่ะ
แหมพี่ดอกเดียวยังโดนเลยมาคิดอะไรกับแค่สอง
โอ้ยเอาสรุปกันหน่อยสรุปกันหน่อยตอน
2 5 2
สรุปหน่อย
นี้นะคะ คุณหนูก็มี2คุณจ๊อบก็มี2คุณไทยก็มี3คุณตั๊กมี1คุณหม่ำมี10ลูก
พี่ แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ตั๊กเชื่อว่าหนูเกือบพลาดแล้ว
ทำไมอ่ะเกือบเอาแล้วเหรอ
หนูไปแอบดูงี้อย่างงี้ หนูกะว่าหนูเยอะแน่ชวนมันแลกมันไม่แลก มัม นี่ก่อนเพื่อนหนูจะเดินหนูขอหัวเราะแบบมีเกียรติหน่อยได้ไหม
อ้าว อ้าวเดี๋ยวก็รู้ค่ะเดี๋ยวก็รู้พักกันแป๊บเดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิด
อีกสักครู่ครับ